สวัสดีครับทุกคนตะลอนถ่ายคลิปนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์นะครับสปป_ลาวนะฮะก็อยู่ที่ตลาดสีหอมนะครับทุกคนนะฮะวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปกินข้าวห่อไข่หรือว่าไข่ห่อข้าวนะครับน้องฝ้ายนะฮะตอนนี้กลับมาขายแล้วนะครับ ทุกคนลูกค้าเยอะมากๆนะครับ ผมจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศทางหน้าร้านกันนะครับ ทุกคนตามผมมาครับ
เอาไว้ให้เนี่ยกล่องหนึ่ง
แป๊บนึงเด้อ ห้องต่อไปได้เด้อเจ้า คุณน้องได้แล้ว 35เจ้า ได้ละ 35ทอน15เด้อ ขอบใจ โดยขอบใจ กล่องหนึ่งเนาะ อันนี้ของเราสอง ของ โดยตัวนี้ แม่นขอให้ตัวนี้นะ ว่าเมื่อจ่ายเงินบาทได้
กินสตอไว้เพื่อสตอ เมียเขา
บอกเราว่าอีก15ออเดอร์เบิดแล้ว ฮู้ว่ามื้อนี้ มีชื่อว่าแฟม 5 มินิ มาเอาเด้อ มาเอาเด้อ ยาโคตรสอบ ครับแล้วครับแล้วครับแล้ว ว่าจะไหน
ตัดทำไม อ๋อให้มันกินง่ายๆเหรอ
แม่นไม่ละไม่ละ
อ๋อ
เพราะว่ามันสลายมัน
อ๋อ
ตัดยาก
เป็น
ไอ้คนจะไปกินค่ะ
โอเคยินดีเลยตะลอนถ่ายคลิปครับผม ตะลอนถ่ายคลิป
ข้าวไทย
แม่น
ของเธอเป็นอังกฤษก็มีเด้อใส่
นะ
ตัวนี้บอก
Thanks bro. ของไอ้นี่สอง ของไอ้หนึ่งเนาะ ยัง
ของใครลงไปแต่ข้าวเลย ไปจะกินเลย
นี่58เหลือแต่เดียว
เออโอเค
จะจมหน้ามาฮอดละ
นี่นะครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศนะครับผมที่ตลาดสีหอมนะครับผมร้านข้าวห่อไข่หรือว่า ไข่ห่อข้าวนะครับร้านน้องฝ้ายนะฮะก็ มาอุดหนุนได้นะครับเขาขายทุกวันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะตลอดแต่คลิปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ